ทศกัณฐ์เป็นไงบ้างวันนี้น้องชาย
ก็เหนื่อยครับพี่
เหนื่อย เพราะอะไรถึงเหนื่อยวันนี้
มัน เราน่าจะลดมากเกินไป
ตอนเช้านี่เราลดเท่าไหร่
ก็มา น่าจะคุมมาก
อ๋อคุมมากไปนะวันนี้ก็ต่อยกลางวันต่อยเร็วด้วยก็เลยเหนื่อยเป็นไงคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างพี่โชคดี
ก็ เขาก็มาดีแก้ทางมาดีครับ
วันนี้โดยจริงๆแล้วเราวางแผนวางเกมยังไงมาวันนี้
ก็ เหมือนเดิมครับยังต่อยหมัดแต่เขาต่อยไม่ได้เขา ดักเตะดักแทง
ก็ถือว่าต้นๆเราก็ทำได้ดีนะฮะเรา มาโดนในช่วงยก3
ใช่ครับยกสามนี่
เป็นไงถือว่าวันนี้นี่พอใจไหมวันนี้กับเกมการชกของเราวันนี้
ก็พอใจครับก็ทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วนะก็สู้ดีเต็มที่ทั้ง5ยกเลย
ครับ
มีตรงไหนที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันบ้าง
ก็ไอ้ลูกมุดหัวครับชอบมุดหัวเวลาเพื่อน คือกลับไปแก้ไข
วันนี้มีอาชีพให้เราเท่าไหร่ทั้งหมดลง
ก็500,000
500,000เนาะเสียดายน้องเนาะ
เสียดายมาก
โอ้โห
ก็พยายามเต็มที่แล้ว
วันนี้ก็พลาดไปเนาะ
ครับ
เสียดายอาชีพ500,000อยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับน้องวันนี้
ก็ขอโทษเสี่ยตั้มและก็ช้างนครศรีและก็ รองตีและก็ทุกๆคนนะครับขอโทษครับ
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
ก็ไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับผมจะพัฒนาเรื่อยๆ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอโทษ